ຄົນເບິ່ງລະຄອນດີຕົນແມ່ເຖົ້າ ແລ້ວກໍຟັງນຳແม่ເຖົ້າເດີ ແມ່ເຖົ້າ.
ສະບາຍດີ ສະບายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ เด็กกะติดตาม EP 2 เด้อ ที่เขาช่วยเหลือผู้ที่ห่างไกลจากตลาดเนาะ บ่มีตลาด เฮากะซื้อหมี่ไปให้เพิ่นแล้วเนาะ ครอบครัวหนึ่ง อันนี้สิไปครอบครัวสอง หาพ่อเฒ่านี่ที่มี FC คนไทยใจบุญ แต่กะ FC คนลาวร่วมสมทบเนาะ สินำไปมอบให้เพิ่นเด้อ ไปติดตามเลยว่าเฮาสิไปลำบากส่ำใดเด้อ แต่กะสู้ๆ เนาะ เอาดีๆ เอาดีๆ
ฝนกะตกแหละ ไปๆ น้องเมย์
ลุยต่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไปเฮือนพ่อเฒ่าเนาะ
ก็ได้มอบเครื่องให้เฮือนเอื้อยผู้หว่างกี้แล้วเนาะ กะเสร็จไปแล้ว กะเห็นแล้วครอบครัวของเพิ่นเป็นแนวใดแหละ เฮาจะมาอีกรอบหนึ่งเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งแล้วว่าครอบครัวเพิ่นเป็นแนวใด ก็เห็นแล้วเนาะ ตอนนี้กะสิเดินทางไปหาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าผู้ที่น้องนามาก่อนหน้านี้แหละเนาะ ที่ถ่ายไปให้ผู้ใจบุญเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นกะช่วยเหลือมาเนาะ
โอ้ โยโย่
เย่เย่ ผ่านมาอีกด่าน จักด่าน โห นับบ่ถ้วนแล้ว
ว่าผู้ใดจะผ่านได้บ่ สู้ๆ ค่อยมาเด้อ
เราต้องผ่านด่านนี้ไปได้ <laughs> ชมเชยเด้อ ฮะ โอ้ หลงทางแล้วบาดนี้
ทางนี้บ่
<laughs> ได้ฮอดแล้ว ฮอดแล้วท่านผู้ชม
เมื่อเรามาถึงก็จะเป็นประมาณนี้นะ
แม่เบิ่งสภาพรถ ขี้ดินเข้าไปในหั้นเต็มเลย เด้ ขี้ดินเข้าไปในเต็มเลยท่านผู้ชม ไปตีนน้องเมย์เบิ่ง ตีนน้องเมย์ <laughs> เกิบก็เป็นแนว เกิบก็เป็นแนวนั้นเลย
มันมื่น ขี้ตมมันหลาย นี่มันใส่ยางแล้วก็เป็นอันนี้คือเก่า
ปีหน้า แข่งฝนหลิ้นเนาะ บ่มีเวียกมีงานเด้อมื้อนี้เด้อ ตีนผู้นั้นกะ
เดี๋ยว
ฮอดแล้วเด้อ ดีใจเด้อ ฮอดเฮือนแม่เฒ่าพ่อเฒ่าแล้วเนาะ ฝนตกแฮงตลอดทางเด้อมื้อนี้ นาน้องนาเองก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม ฝนตกตลอดทางเด้อ ฮะ มอบเงินให้เฒ่าแม่เฒ่า แล้วก็บักไม้ แล้วก็ขนมเพิ่นเนาะ มอบเงินให้เพิ่น แล้วก็สิพักอยู่เฮือนเพิ่นหน่อยหนึ่ง ซ้ำฝนผ่อนแด่เนาะ ตอนนี้โทรศัพท์น้องนาก็เปียกแฮงได้ ไปน้องเมย์
เอาเครื่องซ่อมให้เลย
เดี๋ยวเอาแล้ว ระวังมื่นเด้อน้องเมย์ เด้
สบายดีแม่เฒ่า
พ่อใหญ่บ่อยู่บ่
สบายดีแม่เฒ่า
ฮะ
ตามคนมา บ่คิดว่าฝนสิตก
ไปว่ามีบุญปีใหม่เนี่ย
<laughs> เออ แม่เฒ่าคือปากได้แด่เนาะมื้อนี้เนาะ มามื้อทำอิดคือบ่ปากนำเนาะ
ตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นบ่
เออ พ่อเฒ่าไปไส
พ่อเฒ่า
เอา เราไปเสีย ไปเสียหญ้า ให้เสียหญ้า
เออ เสียหญ้า
เออ ไปเสียหญ้า
ขึ้นมาติ ขึ้นมานั่งขึ้นติ
เปื้อนน่ะเนาะ แม่น เปื้อน เปื้อนน่ะ
เออ เปื้อนก็
ฝนก็ฮั่วเนาะแม่เฒ่าเนาะ ฝนฮั่วเนาะ
แม่เฒ่า มานี่บ่มีหยังดอก
ฝนตกก็มา
FC นี่ FC คนไทยลูกเพิ่นนั่น เพิ่นโดยคลิปแล้วที่มาถ่ายแม่เฒ่าอันเด้ แล้วเพิ่นอยากช่วยเหลือ แล้วเพิ่นโอนเงินมา แล้วให้ลูกนี่เอาเงินมาให้แม่เฒ่า แล้วก็มาทีนี้ <laughs> ตอนมาบ่คิดว่าฝนสิตกเนาะ มาแล้วมันได้มาฮอดเคิ่งทางแล้ว มันตกก็เลยว่าสู้ซนแล้วก็มาเลยซะ แล้วของเงินเนี่ย
บ้านอยู่ไส
อยู่พู้น อยู่หลัก 7 พู้น
อยู่ไส
อยู่นอกพู้น เออ พ่อเฒ่าบ่อยู่เถอะเนาะ ยังแต่แม่เฒ่าเด้อ เดี๋ยวมียาแก้ปวดให้แม่เฒ่านำ เออ เวลาแม่เฒ่าปวดขาเดี๋ยวกินยาแก้ปวดเด้อ เออ แม่เฒ่าปวด
นี่
ฟังเบิ่ง แม่เฒ่ายังปวดขาอยู่บ่
เจ้ายังปวดขาอยู่บ่
ถามเบิ่ง
ปวดขาอยู่บ่ เออ ยังปวดอยู่
ปวดขาอยู่บ่ เจ็บ
แม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้ยินปานใดเนาะ
เจ็บขาบ่
ย่างบ่ได้ เจ็บขาย่างบ่ได้
เออ เด้ๆ ยาน้องนาซื้อ
ย่างไปบ่ได้ จังสิตาย มันปวด
โดย ได้ซื้อมาแล้ว ยาแก้ปวดนี่ กิน กิน
โอ๊ย โอ๊ย ยาตัวใหม่กินเดี๋ยวมันตกแทน ยามีบ่
มี ซื้อมาให้แล้ว กิน กินแล้วมันก็ดีเด้ เด้อ
เออ กินข้าวก่อนจังกินเด้อ ยามแลงเด้อ กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วกินยา
แบบว่ากินข้าวนี่ กินข้าว กินข้าวแล้วก็กินยาใส่
เอายาให้ลาวเบิ่งติ เอายาให้ลาวเบิ่ง กินเทื่อละสอง บอกลาว เฮ็ดจั่งซี้น้องเม สองก็จั่งซี้
นี่บ่
โดย กินเทื่อสอง กินข้าว
แม่เฒ่า
ตอนนอน
แม่เฒ่าตื่นมากินสองเด้อ ได้กินสองเลยเด้อ แล้วก็ตอนสวยกินข้าวเสร็จแล้วก็กินสองเด้อ
บ่ กินแต่มื้อเดียว
เอามื้อเดียวเทื่อเดียวบ่
แม่น
มื้อเดียวกินแต่สองอันพอเด้อ
ยามสินอน กินข้าวแล้วกิน
กินยามสินอน
เออ ยามนอน
เออ มื้อเดียว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
โอ้ย ฝนตก
แม่เฒ่า แม่เฒ่า แม่เฒ่ากินอันนี้แล้ว กินแล้วนอนเด้อ ให้มันดี อ้าว อันนี้ยาเนี่ย ยาน้องนายเด้อ นี่ อันนี้เงินอันแม่เฒ่า อันนี้เงินคนเบิ่งเด้ เงินคนเบิ่งละครที่ต้นแม่เฒ่า แล้วเขาฟังมันแม่เฒ่าเด้อ แม่เฒ่า เออ เออ มันดี
ซื้อสังกะสี 170,000 มาใส่
โอ้ ซื้อสังกะสี 170,000 ซื้อสังกะสี
170,000 200,000 เนาะ ซื้อ 200,000 เนาะ
แล้วแต่แม่เฒ่าเลย แม่เฒ่าจะซื้อข้าวกิน สิใส่หยังก็แล้วแต่เด้อ
โอ้ ซื้อเพิ่นอยากได้สังกะสีมาใส่เฮือน
เออ แม่นละ เพิ่นเลย น้ำมันรั่วค่ะผู้ชม
เออ
บ่เสียดายบ่ได้เจอพ่อเฒ่าเนาะ
โดย
แม่น ฝนตก มันจะแบบไป
เอา เพิ่นสิเอาหยังมาให้เด้ ฝนตกบ่เป็นหยัง เพิ่นสิเอาหยังมาให้เด้ ย่างสามสิได้ คอยเด้อแม่เฒ่าเด้อ
อิหยังเนาะ
สิเอาหยังเด้มาให้
หมดแล้วบ่จ๊ะ
แล้วพี่ตี้มานั่งเทิงนำกัน เพิ่นสิเฮ็ดหยังหะ
บอกมาดิ มาดิ มาดิ มาว่าฟังเลย
เพิ่นสิจดหยังเด้
มา
บ้านเพิ่นเหรอ บ่ หลัก 7
เพิ่นสิ
เออ ไปจดที่อยู่ของค่อยบ่
หลัก 7 จัดสรร นครปากเซ เมืองนครปากเซ แขวงจำปาสัก
โอ้ย ถ้าหากพ่อประตู ประตูแฮงดีใจอีกแล้วเนาะ สุดแล้วจนไห้ ดีใจแฮง เพิ่นเป็นผู้ชาย เพิ่นเว้า เพิ่นยังเว้าทั้งน้ำตา
ใส่แหละอันนั้นค่ะ ถุงอันนั้นไปใส่แหละ เด้แม่เฒ่า กินขนมเด้อ กับบักแอปเปิ้ลเด้อ
ຫຼັກ 7 ບ້ານຈັດສັນ ນະຄອນປາກເຊ ແຂວງຈຳປາສັກ.
ແມ່ນຜູ້ລະມາບໍ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນຈື່ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເອື້ອຍ?
ຈື່ຢູ່ບໍ່? ອ່ານໜັງສືໄດ້.
ໂອ້ ເພິ່ນອ່ານໜັງສື.
ໄຄແນ່ເນາະ. ດີ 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 ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ.
ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ. ພໍ່ເຖົ້າຈັກໂມງ? ພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າມາຈັກໂມງ?
ພໍ່ໃຫຍ່ມາຈັກໂມງ?
ບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ມີແຕ່ຈົດເອົາ ເພິ່ນແບບວ່າເບິ່ງປາກເອົາ ບາງທີເພິ່ນກໍເບິ່ງປາກບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ ກໍໄດ້ຈົດໃຫ້ເພິ່ນ. ໂອ້ ອ່ານໜັງສືເປັນ ຊົມເຊີຍເດີ ອ່ານໜັງສືເປັນ. ເພິ່ນມີແຕ່ເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຕາເຮົາເນາະ.
ພໍ່ໃຫຍ່ມາຈັກໂມງ?
6 ໂມງ.
6 ໂມງ 6 ໂມງ.
6 ໂມງ.
ນຳເຈົ້າແລ້ວວ່າ
ບໍ່ເຫັນ
ແລ້ວວ່າ
ນີ້ເພິ່ນມາ ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ບຸນນຳກັນແລ້ວບັດນີ້. ຈັກໜ່ອຍຝົນ ອັນນີ້ຝົນຜ່ອນເຮົາຈັ່ງເມືອຈັກໜ່ອຍ.
ບໍ່ເຊົາ ມີແຕ່ເມືອໄດ້ບໍ່ເຊົາ.
ບໍ່ເຊົາບໍ່ເດ?
ລົດກະບະບໍ່ຂີ່ມາ.
ລົດຈັກນີ້ແຫຼະ.
ລົດຈັກ. ເພິ່ນເຮັດວຽກໃຫຍ່ ບໍ່ມີໃຫຍ່ແລ້ວ.
ໄດ້ບຸນ ໄດ້ບຸນແບບນີ້ແຫຼະ. ດີໃຈມາຮອດມາເຖິງນີ້ແມ່ເຖົ້າເອີຍ.
ໃຫຍ່ຢູ່ນຳຄົນທຸກຢ່າງ ຢູ່ນຳຄົນບໍ່ມີແຮງໄດ້ນະ.
ເພິ່ນວ່າດີໃຈທີ່ອີ່ຕົນຄົນບໍ່ມີແຮງເຮັດຫາ ເພິ່ນວ່າ.
ໄດ້ກິນຢູ່ລໍໄປຂາຍຖ່ານຮອດຕະຫຼາດໃຫຍ່ ໂຮງໝໍພຸ້ນແຫຼະ. ວ່າຊິເອົາໄປເອົາມາ ເຈັບຂາເຈັບແຂ້ງເຂົາ.
ໂອ້ ແຕ່ກີ້ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເຜົາຖ່ານຂາຍເນາະ ຢູ່ລໍ້ໄປຂາຍວ່າຊັ້ນ. ບັດນີ້ເພິ່ນເຈັບຂາເຈັບແຂ້ງໄປບໍ່ໄດ້ເພິ່ນວ່າ.
ໄປຢູ່ກັນບໍ່ຖືໄມ້ກ່ອນເຮົາໄປບໍ່ໄດ້ ລົ້ມໂລດ.
ໄປສັກໄມ້ກັນເຖົ້າກໍບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າລົ້ມໂລດ ເພິ່ນວ່າ ມີແຕ່ຄານໄປ. ອ່ະ ບາຍບາຍບໍ່ ບັດນີ້ກັບບໍ່?
ນຳແຖວແຖວຫຍ້າ ຢ່າໄປໄປ.
ເຮົາອັນນັ້ນເດ້ເນາະ ເອົາເປັນວ່າເຮົາຈະໄດ້ຕາກຝົນກັບຄືນໄປເນາະ. ແມ່ນ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາບໍ່ໄປຕອນນີ້ນີ້ ເຊື່ອວ່າຄ່ຳລະຫາງອອກບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຊິຄ່ຳແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈຜູ້ນີ້ເດີ.
ມື້ໜ້າເພິ່ນມາຊ່ອຍອີກ ຖ້າເພິ່ນເຫັນ. ຕະກີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນເດ້ເນາະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ຕະກີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນ. ແມ່ເຖົ້າ ພວກລູກຊິໄດ້ກັບແລ້ວເດີ. ຊິໄດ້ກັບແລ້ວ ມີໂອກາດຊິມາຫາອີກ ທາງດີນີ້ຊິມາຕະຫຼອດຢູ່ ທາງມັນລຳບາກແດ່ ກ່ອນອື່ນນະ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນ ມີແຕ່ເອີ ເອີ ເອີເນາະ.
ວອນຜູ້ໃຈບຸນເນາະ ວອນຜູ້ໃຈບຸນເດີ ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ແບບວ່າໄດ້ເຫັນຄລິບນີ້ແລ້ວ ຢາກມາຊ່ວຍເຫຼືອຫຍັງເພີ່ມເຕີມກໍມາໄດ້ເດີເນາະ. ຈະໃຫ້ຄົນພາມາກໍໄດ້ ຫຼືວ່ານ້ອງເມພາມາກໍໄດ້ ນ້ອງນາ ນ້ອງເມພາມາເນາະ ຫຼືວ່າ
ເດ້ ຜູ້ນີ້
ໂດຍ
ຜູ້ໃຈບຸນພາມາ.
ແມ່ນ ດຽວນ້ອງເມຈະໃຫ້ອັນ
ຄົນບໍ່ຫຼາຍ ມາຈາກຫຼາຍ
ໃຫ້ຄ່ານ້ຳໃຈເດີ ທີ່ວ່າພາເຮົາມາບໍລິຈາກເນາະ.
ວອນຜູ້ໃຈບຸນ ຖ້າໃຜເຫັນແລ້ວຢາກຊ່ວຍເຫຼືອກໍມາຊ່ວຍເຫຼືອເພີ່ມເຕີມໄດ້ເດີ. ຖ້າມາບໍ່ໄດ້ຊິບໍ່ເປັນຫຍັງ ຝາກເງິນມາກໍໄດ້ ຫຼືວ່າຝາກເຄື່ອງຝາກຂອງແນວກິນຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ. ຝາກຫຍັງມາກໍຮອດມືແມ່ເຖົ້າແນ່ນອນເນາະ. ບາຍບາຍ.
ແພງອີ່ຫຼີ
ບໍ່ແພງອີ່ຫຼີ
ຈະແພງບໍ່ເພິ່ນວ່າ. ຂອບໃຈເດີແມ່ເຖົ້າເດີ ບາຍບາຍ. ເສັດພາລະກິດເດີ ຂະໜົມຕອດກະຄ່າໃສ່ນ້ຳມັນເດີ ມື້ໜ້າພາມາໃໝ່ເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ
<laughs> ຂອບໃຈຄືກັນ ໄດ້ບຸນຫຼາຍໆ. ອອກໄປສົ່ງແດ່ໄດ໋ ບໍ່ຈື່ທາງແລ້ວນີ້ ໄປທາງນັ້ນເດີເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ ນ້ອງເມໄດ້ຫຍັງນ້ອງເມ?
ຢາສະໝຸນໄພ ແມ່ຕູ້ເພິ່ນປູກ.
ກິນດີຫຍັງລະ?
ເອົາໄປປູກໜ້າບ້ານ.
ສະໝຸນໄພດີຫຍັງລະ?
ເຈັບຫຼັງເຈັບແອວ.
ໄປ ເມືອບັດນີ້ເນາະ. ນີ້ ຜູ້ນີ້ຄົນພື້ນທີ່ເພິ່ນກໍໃຈດີດີ ພານ້ອງນານ້ອງເມມາສອງເທື່ອແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນກໍວ່າເພິ່ນມັກສ້າງບຸນທຳບຸນຄືກັນ ເພິ່ນກໍເປັນຄົນບໍ່ຄ່ອຍມີຄືກັນ ແຕ່ວ່າເพิ่ນອາໄສເຫື່ອແຮງພາມາ.
ເປັນແນວໃດນ້ອງນາ?
ເປັນຈັ່ງໃດທ່ານຜູ້ຊົມ อยู่ในป่าธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ สำหรับผู้เพิ่นที่บ่มีดินมีดอน เพิ่นกะอาศัยไปอยู่พู้นแหละ เฝ้าดินเฝ้าดอนให้เขาเนาะ กะที่น้องนาเห็นกะอีตน มีหยังน้องนากะให้เนาะ มอบเป็นเสื่อเป็นแพรที่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้น้องนานำบริจาคต่อ หรือว่าน้องนามีเงินเล็กๆน้อยๆก็ซื้อหมี่ซื้อข้าวไปให้เพิ่นเนาะ มีเงินเล็กน้อยก็ป้อนให้เพิ่น เพื่อให้เพิ่นได้ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ กะซ่วยส่ำที่เหื่อแฮงที่เฮามีแหละท่านผู้ชม น้องนาน้องเมย์ก็เป็นคนที่บ่ค่อยมีปานใดเนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากซ่วยเหลือเพิ่มเติมกะบอกได้เด้อ น้องนามากะโทรศัพท์กะจนเพเนาะ จนได้ไปแปลงโทรศัพท์เด้อ ลำโพงเปียก บ่ได้ยิน ลำโพงบ่ได้ยินเนาะ ไว้โอกาสหน้าท่านใดที่ใจบุญอีกกะซ่วยเหลือมาได้เนาะ เดี๋ยวน้องนากะสิสืบต่อเป็นสะพานสายบุญต่อไปเนาะ โอเค ไผมักคลิปแบบนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทำคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย